ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe หากคุณชอบวิดีโอของเราโปรดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เราอยู่ในใจกลางของยุคปี 70 ในเมืองนีสคาบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่อบอุ่นในช่วงฤดูร้อน ถนนหนทางมีชีวิตชีวา คุณกำลังเพลิดเพลินกับความงามของเฟรนช์ริเวราและทุกอย่างดูเป็นเรื่องปกติ แต่ใครจะไปรู้ว่าด้านล่างของพื้นที่คุณเดินผ่านไปมา มีแผนการโจรกรรมที่ไม่มีใครเอะใจ ใช่ ไม่มีใครรู้ตัวเลย คนกลุ่มด้านล่างได้รับคำแนะนำจากอาชญากรผู้บงการแบบขุดอุโมงค์ทุกคืน ซึ่งจะนำไปสู่อาคารนิรภัยโดยตรง เป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างคดีโจรกรรมธนาคารที่เป็นตำนานตลอดกาลและมันสมองของปฏิบัติการครั้งนี้ก็คืออัลเบิร์ต สปาเกลีในวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคมช่วงเย็นอัลเบิร์ตและทีมของเขากำลังทำงานหนักและพวกเขาก็ขุดเกือบเสร็จแล้วด้วยความแม่นยำจากประสบการณ์อันโชกโชนและแรงฮึดเขาขโมยของมีค่าประมาณ 50 ล้านฟรังและหายตัวเข้าไปในป่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการตามจับตัวอัลเบิร์ต สปาเกียรีซึ่งไม่ทราบมาก่อนว่าเขาเป็นใคร สู่อาชญากรที่ต้องการตัวมากที่สุดในฝรั่งเศส แต่นอกเหนือข่าวของเขาที่ดังกระฉ่อนแล้ว คนที่อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการนี้ยังเป็นปริศนาอีกด้วยอัลเบิร์ตเป็นทั้งนักเขียน ช่างภาพ ผู้สนับสนุนองค์กรลับ และผู้นำอาชญากรมากประสบการณ์ มีชีวิตที่แปลกประหลาดและน่าหลงใหลเต็มไปด้วยความพลิกผัน แต่เขาเป็นใครจริง ๆ และทำไมเขาถึงสามารถเอาชนะหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของฝรั่งเศสได้หลายครั้ง และใช้ชีวิตแบบกบฏโดยไม่ต้องถูกจับจับโทรศัพท์ของคุณให้แน่น เพราะเรากำลังจะเล่าให้คุณฟังถึงชีวิตอันน่าตื่นเต้น ชีวิตของอัลเบิร์ตถือได้ว่าเป็นการผจญภัยที่เสี่ยงอันตราย และความโหยหาความตื่นเต้นอย่างไม่รู้จบ เขาเกิดในปี 1932 ในโอสเอล ในกลางครอบครัวที่มีเชื้อสายฝรั่งเศสอิตาลี อัลเบิร์ตมีปัญหาในวัยเด็ก เมื่ออายุได้ 3 ขวบก็ต้องเผชิญกับการจากไปของพ่อ หลังจากไว้ทุกข์อยู่สักพัก เขาก็ย้ายไปอยู่กับแม่ที่วา ซึ่งเธอตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการเปิดร้านชุดชั้นในที่โรงเรียน อัลเบิร์ตตัวน้อยไม่ใช่นักเรียนที่ดีที่สุด เขาไม่ได้สนใจเรื่องเรียนเลย ตั้งแต่วัยรุ่น เขาเริ่มมีความฝันของชีวิตที่อยู่นอกเส้นทางที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่ต้องพูดถึงสิ่งผิดกฎหมาย เมื่อเขาอายุเพียง 16 ปี เขาตัดสินใจหนีออกจากบ้าน ไปพบกับซาเวโต จิโอเรโนโจรชาวซิซิลีผู้โด่งดัง ในระหว่างการผจญภัยนี้ เขาได้ถูกนำเข้าสู่โลกแห่งอาชญากรรม และได้พบปะกับบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือทุกประเภท ทั้งโจร มิจฉาชีพ และอาชญากร ต่อมาปี 1950 เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขา จิตสำนึกทางการเมืองของเขาก่อตัวขึ้น และเมื่ออายุ 17 ปี อัลเบิร์ตตัดสินใจเข้าร่วมพลร่ม ที่กำลังมุ่งหน้าไปยังอินโดจีนฝรั่งเศส การต่อสู้ดุเดือด เขาได้รับบาดเจ็บถึง 2 ครั้งด้วยซ้ำ ไม่กี่ปีต่อมา ขณะที่ยังอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อัลเบิร์ตก้าวเข้าสู่อาชญากรรมร้ายแรงเป็นครั้งแรก ด้วยการขโมยกล่องเงินสดของผู้ดูแลซ่อง เมื่อถูกจับกุมในข้อหาการก่ออาชญากรรมนี้และเข้าคุกแทบจะในทันที พร้อมทั้งถูกตัดสินให้บังคับใช้แรงงาน และถูกห้ามอยู่ในคาบสมุทรอินโดจีน ที่มาเซ คุกที่ที่เขาถูกขัง เขาใช้เวลาที่อยู่ในนั้นหลายปีอย่างมีประโยชน์ จนได้เรียนรู้วิชาทั้งวิศวกรรมไอน้ำและการเชื่อม เมื่อได้รับการปล่อยตัว เขาก็ไปที่เมืองดากาซึ่งเขาทำงานให้กับบริษัทรักษาความปลอดภัย ที่นั่นเขาได้ฝึกฝนทักษะต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขาในอนาคต จากที่กล่าวมาทั้งหมดความชื่นชอบทางการเมืองของเขากำลังเพิ่มมากขึ้น เขาเป็นคนขวาจัดและต้องการที่จะกลับไปยังดินแดนบ้านเกิดของเขา เพื่อเข้าร่วมกลุ่มก่อการร้าย Secret Army แต่ต่อมาเขาก็ต้องติดคุกอีกครั้ง ครั้งนี้เพราะมีอาวุธไว้ที่บ้าน หลังจากได้รับการปล่อยตัว เขาก็กลายเป็นช่างภาพเทศบาล ซึ่งเป็นงานที่ทำให้เขาสามารถสร้างความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ จนชนะเลือกตั้งในท้องถิ่นในเมืองนีสได้ การสั่งสมประสบการณ์ ทักษะ และเครือข่ายที่มีอิทธิพลนี้ จะช่วยให้เขาทำการใหญ่ที่ใจต้องนิ่งขั้นสุด นั่นก็คือการปล้นอันโด่งดังแห่งทศวรรษ นับตั้งแต่ก้าวแรกในการวางแผนรวมไปถึงการตัดสินใจในขั้นสุดท้าย การกระทำของเขาทำให้ตำรวจตกตะลึง และทำให้ผู้คนพูดถึงเรื่องนี้ในทุกแง่มุมของสังคม แม้ว่าเขาจะก่ออาชญากรรม แต่อัลเบิร์ตก็ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบในเมืองนี้ ซึ่งห่างไกลจากความโดดเด่น อย่างไรก็ตาม แรงดึงดูดแห่งการผจญภัย และความปรารถนาอันแน่วแน่ ที่จะยุติความน่าเบื่อในชีวิตของเขาก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และจะคงอยู่ในความทรงจำของชาวฝรั่งเศส ความสำเร็จในครั้งนี้คงจะเกิดไม่ได้ ถ้าเขาไปได้อ่านนวนิยายนักสืบกลับเป็นแรงบันดาลใจให้อาชญากร โดยเฉพาะ All in the Sewer ของโรเบิร์ต พอลล็อกซึ่งบรรยายถึงการลักขโมยผ่านท่อระบายน้ำขณะวางแผนกับเพื่อนที่ทำงาน เขาได้รับข้อมูลอันมีค่าว่าแม้ห้องนิรภัยของบริษัทนี้แม้จะมีกำแพงหนา 6 ฟุต แต่ก็ไม่มีระบบเตือนภัย จากนั้นอัลเบิร์ตก็เริ่มเตรียมการ และเขารอบคอบขั้นสุด ด้วยวิธีที่น่าทึ่งและความเฉลียวฉลาดก่อนอื่น เขาต้องการให้แน่ใจว่าห้องนิรภัย ไม่ได้ติดตั้งระบบนิรภัยใดๆจริงไหม และทำทุกอย่างให้เงียบที่สุด ด้วยเหตุนี้เขาเช่าตู้เซฟ เพื่อตั้งนาฬิกาปลุกไว้ข้างใน ซึ่งเขาตั้งโปรแกรมให้ส่งเสียงในตอนกลางคืน ในเวลาเดียวกัน เขาได้สำรวจท่อระบายน้ำของเมือง และหาทางเข้าถึงห้องนิรภัย แม้จะเป็นการกระทำที่ประมาท แต่มันก็เป็นไปได้ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีคนช่วยเยอะพอสมควร เพราะเขาไม่สามารถทำได้โดยลำพัง เพื่อช่วยเขาในงานอันยิ่งใหญ่นี้ เขาจึงเรียกตัวอแลงบอนาและฟรานซิสเพลกินที่แท็กทีมมาจากมาเซ วันที่ 7 พฤษภาคม 1976 ปฏิบัติการสุดระห่ำขั้นแรกได้เริ่มขึ้น ตลอดช่วงกลางคืน ทีมงานพร้อมอุปกรณ์เริ่มขุดอย่างเป็นจริงเป็นจัง พวกเขาทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยและย่อท้อต่ออุปสรรค รวมถึงความเสี่ยงที่จะถูกจับได้อยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม ขอบอกเลยว่าพวกเขาใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เพื่อหลีกเลี่ยงการส่งเสียงดัง พวกเขาทำงานได้เกือบทั้งหมดด้วยมือ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาหลายคืนในการเริ่มต้นกันก็ตาม แต่ความมุ่งมั่นของพวกเขาทำให้พวกเขาทำสำเร็จ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนั้นมาเยือนเมืองนิสของวาเซรีจิสกาเดสแตงซึ่งเป็นประธานาธิบดีในขณะนั้น ตำรวจก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน บีบให้อาชญากรต้องระงับแผนการของพวกเขา แต่อัลเบิร์ตไม่ยอมให้ตัวเองถูกขัดขวาง ในที่สุดวันหยุดสุดสัปดาห์แห่งโชคชะตาก็มาถึงในวันที่ 17 กรกฎาคม ที่ทางไปห้องนิรภัย อุปสรรคสุดท้ายก็สำเร็จลงด้วยปฏิบัติการที่เตรียมการไว้เป็นอย่างดี คนร้ายเข้ามาในห้องอย่างเงียบๆ เปิดคลังไปกว่า 371 และนำของที่ปล้นมาได้ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 50 ล้านฟรังก์หรือ 700 ล้านบาทในปัจจุบัน แต่ถึงกระนั้นเขาไม่ได้วิตกกังวลเลย พวกเขาใช้เวลาเฉลิมฉลองระหว่างชัยชนะ แต่ฝนเริ่มตก และอาจทำให้เรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้น เนื่องจากอุโมงค์อาจถูกน้ำท่วม และพวกเขาเสี่ยงที่จะถูกขังอยู่ในท่อน้ำทิ้ง แต่นั่นไม่ได้ขัดขวางพวกเขาเลย พวกเขาเตรียมการแผนการขนส่งของที่ปล้นมาทั้งหมดไปยังยานพาหนะที่จะพาพวกเขาหลบหนี พวกเขาใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงในการเดินไปมาผ่านอุโมงค์ที่มีน้ำท่วม เพื่อไปถึงที่นั่น ท้ายที่สุดแผนของพวกเขาสำเร็จแทบจะสมบูรณ์แบบ และอัลเบิร์ตทิ้งข้อความเชิงสัญลักษณ์ไว้บนผนังก่อนออกเดินทาง ไม่มีอาวุธ ไม่มีความเกลียดชัง ไม่มีความรุนแรง ศิลปะอันยิ่งใหญ่ คุณว่าไหม ไม่ว่า quote นี้จะดูมีความหมายขนาดไหน แต่ตำรวจที่มาเจอคงจะไม่ชอบใจน่าดู วันรุ่งขึ้น แก๊งโจรท่อน้ำทิ้งก็หายตัวไปในอากาศ โดยทิ้งห้องนิรภัยที่ถูกปล้นไว้ข้างหลัง เมืองทั้งเมืองและทั่วประเทศก็ปั่นป่วนด้วยเรื่องอื้อฉาวระดับชาติ อย่างที่คุณคงจินตนาการได้ การโจรกรรมครั้งนี้กลายเป็นพาดหัวข่าวทั้งในฝรั่งเศสและต่างประเทศ เจ้าหน้าที่ด้วยความตกใจจึงเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่เพื่อตามหาอัลเบิร์ตและผู้สมรู้ร่วมคิดของเขา แม้หลักฐานมีน้อยมาก แต่แรงกดดันจากสาธารณชนที่ต้องการผลลัพธ์ไม่กี่สัปดาห์หลังจากการปล้น ต้องขอบคุณข้อมูลที่รวบรวมจากแหล่งต่างๆ และการสืบสวนอย่างรอบคอบ ตำรวจจึงสามารถค้นหาและจับกุมอัลเบิร์ตได้ แต่ทุกอย่างยังไม่จบสำหรับเขา หลังจากถูกจำคุกได้ 5 เดือน เขาก็คิดที่จะแหกคุก และเมื่อเขาพูดถึงเรื่องนี้กับทนายของเขา ก็ไม่สามารถห้ามลูกความของเขาได้ อย่างไรก็ตาม อัลเบิร์ตสามารถพึ่งพาเพื่อนของเขาเดโรเช่และมิเชลบูโซ ทหารผ่านศึกในอินโดจีน และสมาชิกของ OAS ในระหว่างการพิจารณาคดี อัลเบิร์ตถูกกล่าวหาว่าหนีออกจากห้องทำงานของผู้พิพากษาสืบสวน โดยการกระโดดออกไปนอกหน้าต่าง ในวันที่ 10 มีนาคม 1977 วันแห่งการแหกคุก แผนถูกดำเนินการเพื่อความสมบูรณ์แบบ สปาจารี ซึ่งชักจูงผู้พิพากษาริชาร์ด บอย ให้เชื่อว่าเขาต้องการบอกความลับที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในท้องถิ่น และคงจะดีกว่า ถ้าไม่มีใครอื่นนอกจากเขาที่ได้ยินพวกเขา เมื่ออยู่ตามลำพังกับผู้พิพากษา เขาจะนำเสนอภาพร่างที่แสดงถึงแผนผังของอุโมงค์ ผู้พิพากษาไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับอะไร และอัลเบิร์ตใช้ประโยชน์จากความสับสนของผู้พิพากษา แสร้งทำเป็นลุกขึ้นเพื่อชี้แจงให้เขาฟัง แต่เขากลับกระโดดออกไปนอกหน้าต่าง แล้วปีนขึ้นไปบนมอเตอร์ไซค์ของพรรคพวกที่รอเขาอยู่ เห็นได้ชัดว่าเราไม่สามารถยกนิ้วโป้งของความยุติธรรมอย่างไม่สุภาพไปมากกว่านี้แล้ว การผจญภัยที่แท้จริงเริ่มต้นจากการหลบหนี อัลเบิร์ตเปลี่ยนตัวตนของเขาและหลบหนีไปยังอเมริกาใต้ โดยเฉพาะบราซิล และอาร์เจนตินา และอัลเบิร์ตถูกบังคับให้หันไปพึ่งการทำศัลยกรรม เพื่อทำให้เป็นที่รู้จักน้อยลง เส้นทางหลบหนีของเขาเริ่มเข้าไปในสเปน ชิลี และอิตาลี อย่างไรก็ตาม ฝรั่งเศสยังคงอยู่ในใจของเขาเสมอ และเขามักจะกลับมารับผิดอย่างสุขุมรอบคอบ อย่างที่คุณสามารถจินตนาการได้ การหลบหนีของเขากลายเป็นตำนานของเมืองอย่างแท้จริง ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ และเพื่อที่จะสวมมงกุฎความสำเร็จของเขา เขายังใจกล้าและบ้าพอที่จะให้สัมภาษณ์อย่างสุขุมรอบคอบ และปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ เพื่อเล่าถึงสถานการณ์ของการปล้นแห่งศตวรรษอย่างภาคภูมิใจ แต่แม้ว่าจะไม่มีใครพบเขาในช่วงหลบหนี แต่อัลเบิร์ตก็ยังคงถูกพิจารณาคดีอยู่ดี และเขาถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตในปี 1979 ผู้สมรู้ร่วมคิดบางคนของเขายังถูกพิจารณาคดีและรับโทษหนักเช่นกัน แต่ในช่วงปลายยุค 80 อัลเบิร์ตประสบกับช่วงเวลาที่ซับซ้อนมาก สุขภาพของเขากำลังถดถอย ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มค่อยๆลืมเลือนไป สื่อมวลชนไม่ค่อยพูดถึงเขา เนื่องจากการโอ้อวดความเยื้องสูงของเขาทำให้สาธารณชนเบื่อหน่าย และเหนือสิ่งอื่นใด เขาค่อยๆหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2532 มีอายุ 56 ปี จากไปด้วยโรคมะเร็งลำคอ ขณะนั้นเขาถูกเนรเทศไปที่ฟาร์มแห่งหนึ่งในเมืองเบรูโน ประเทศอิตาลี หลังจากใช้เวลา 12 ปีในการเปลี่ยนตัวตน ปลอมตัว เฝ้าดูอย่างห่างๆ เอมิเลียคู่หูของเขาที่แต่งงานกับเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ซึ่งนำร่างของเขากลับฝรั่งเศสอย่างสุขุมรอบคอบ เนื่องจากวันที่ 14 มิถุนายน เธอสามารถผ่านเจ้าหน้าที่ศุลกากรไปได้โดยไม่เกิดความสงสัยที่ให้มาดูศพสามีของเธอ ตอนนี้อัลเบิร์ตกำลังพักผ่อนอยู่ที่อาเรงมอนกริน หมู่บ้านบ้านเกิดของเขา หลังจากชีวิตที่เต็มไปด้วยการหาประโยชน์จากอาชญากรรม เราสามารถสรุปได้ว่าอัลเบิร์ตจะยังคงเป็นบุคคลที่น่าจดจำในประวัติศาสตร์อาชญากรรมในฝรั่งเศส แม้จะไม่ได้ดูกระทำผิดขนาดนั้น แต่อัลเบิร์ตยังคงเป็นคนที่มีพรสวรรค์และมีไหวพริบรวดเร็ว พรสวรรค์ด้านกลยุทธ์ของเขาทำให้เขาน่าหลงใหล เอาล่ะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอแล้ว หวังว่าคุณจะชอบชีวประวัตินี้นะ